น่าชื่นชม แน๊ต เกศริน มุ่งขยายแปลงผักแบ่งปันผลผลิตสู่ชาวบ้าน หวังส่งต่อน้ำใจให้สังคม นักแสดงสาว แน๊ต เกศริน ตั้งมั่นพัฒนาที่ดินหวังขยายแปลงผักผลไม้เพิ่มผลผลิต สานฝันความปรารถนาแบ่งปันน้ำใจเล็กๆสู่ชาวบ้าน นักแสดงสาวสายเซ็กซี่แน๊ต เกศรินชัยเฉลิมพลหรือที่หลายๆคนมักเรียกกันว่าน้องแนท คนบันเทิงสายบุญที่เมื่อว่างจากงานในส่วนตัวเมื่อไหร่ก็มักจะสร้างสิ่งดีๆ แบ่งปันออกสู่สังคมอยู่เสมอเช่นเดียวกับในเหตุการณ์ล่าสุดที่สาวแนทหวังช่วยเหลือชุมชนบ้านใกล้เรือณเคียงจากสิ่งที่ตนมี เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาสาวแนทได้อัปเดตเรื่องราวของตนผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว นัทขีดล่าง Official และเขาซึ่งโพสต์ดังกล่าวได้ปรากฏภาพเธอกำลังยืนอยู่กลางทุ่งกว้างขวางแห่งหนึ่ง แต่แล้วความสงสัยก็ได้รับความกระจ่าง จากข้อความที่ได้ระบุว่ากลับมาพัฒนาที่ดินทำกิน แบ่งปันให้ชาวบ้านเพื่อนบ้านและก็สามารถนำไปถวายให้กับทางวัดได้อีกด้วย สั่งให้รถเตรียมดินมาถมละ รอให้หมดฝนเอาดินลงเลย กลับมาคราวนี้ทำธุระจบไปหลายเรื่องเลย ความปรารถนาที่จะสร้างประโยชน์สู่สังคมทำเอาชาวเน็ตชื่นชมอย่างมาก แต่ก็มีบางส่วนที่เข้าใจประเด็นดังกล่าวนี้คลาดเคลื่อนไป อย่างไรก็ดีสาวแนทจึงได้ออกมาขยายความเพิ่มเติมผ่านทางเฟซบุ๊กเกศรินชัยเฉลิมพลอีกครั้งความว่าไม่ได้แบ่งที่ดินให้ชาวบ้านนะคะแต่จะเอาที่ตัวเองปลูกผักสวนครัวผลไม้ต่างๆ พอได้ผลผลิตก็จะแบ่งให้ชาวบ้านเพื่อนบ้านแถวนี้ได้มาเก็บทานกัน และก็สามารถนำไปถวายให้กับทางวัดได้อีกด้วย โดยส่วนตัวปลูกกินกันเองในบ้านคงทานกันไม่หมด อย่างน้อยที่ดินเราก็มีประโยชน์ต่อคนในหมู่บ้านของเราค่ะ การแบ่งปันคือน้ำใจเล็กๆน้อยๆที่เราควรจะมีให้กันในสังคมแนทไม่ได้ร่ำรวยอะไรเพียงแค่มีน้ำใจ และมีเมตตาต่อสัตว์เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เพราะอยากทำในสิ่งที่อยากทำตอนมีชีวิต เพราะคิดไว้ว่าจะทำพินัยกรรมไว้ทั้งหมดว่าถ้าจากไปแล้วทรัพย์สินทุกอย่างจะถวายวัดบริจาคมูลนิธิ โรงพยาบาลต่างๆค่ะ เคยคุยกับทนายไว้บ้างแล้วในเรื่องนี้ค่ะ ทั้งนี้โพสต์ดังกล่าวได้กลายเป็นที่พูดถึงทั่วโซเชียล ชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชมกันเป็นจำนวนมาก อาทิ ดีครับ ดีได้กุศลผลบุญครับ สวยแถมใจดีอีกครับ น่ารักทางไทเกอร์ก็ขอร่วมชื่นชมให้กับน้ำจิตน้ำใจที่ดีของสาวแนทด้วยเช่นกันค่ะ